สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเสื้อยืดแขนสั้นนะครับ สกรีน Red Bull นะครับ อกด้านขวา Adidas นะครับ ด้านซ้ายเป็นโลโก้ Red Bull New York นะครับ ดูที่ลักษณะผ้านะครับ ผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าทอเส้นใยละเอียดนะครับ ช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดีครับ ลักษณะดอทตรงนี้ก็คือลมผ่านได้ง่ายนะครับ จะดูดซับเหงื่อได้ดีครับ ป้องกันการอับชื้นนะครับ ใส่สบายตัวครับ แห้งเร็วนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ เล่นแถบ 3 แถบสไตล์ของ Adidas เขานะครับ แขนเหลืองนะครับ ตัดแถบสีกรมนะครับ ดูตะเข็บการตัดเย็บนะครับ งานเนี้ยบเลย ผ้าลักษณะนี้จะออกเงาเงามันๆนิดๆนะครับ ใส่สบายตัวครับ ไม่เหนียวติดตัวนะครับ เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยครับ ซับเหงื่อดี ป้องกันการอับชื้นได้ดี ลมถ่ายเทสะดวกนะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีงานสกรีนนะครับ ก็คือเนื้อผ้าเต็มๆเลยนู่นนะครับ ผ้าดูแลง่ายครับ ลักษณะนี้ซักสะบัดปุ๊บใส่ได้เลยไม่ต้องรีดก็ได้ครับ ตรงนี้ยับยากครับนะครับ ผ้าลักษณะนี้นะครับนี่ทอละเอียดครับ อากาศถ่ายเทดีเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากๆครับ ใส่ขับขี่ใส่ทำกิจกรรมนะครับ ใส่ออกกำลังอย่างนี้นะครับ ลมผ่านดีแห้งเร็วครับ สบายตัวด้วยผ้าจะเงาๆนิดๆนี่ทำให้ลายสกรีนยิ่งชัดขึ้นครับ ยิ่งชัดขึ้นเลยนะครับเนี่ยดูงานสกรีนครับคมเลยนะครับ ถือว่าเด่นเลยครับ โลโก้เด่นมากเลยบนพื้นกลมแบบนี้นะครับดูเนื้อผ้ากันชัดๆนะครับครับ ผ้าดูแลรักษาง่ายนะครับ ลักษณะนี้ก็คือซักแล้วไม่ยืดไม่ย้วยนะครับ สีก็จะสดอยู่ตลอดนะครับ สีไม่ซีดนะครับ ผ้าลักษณะนี้ ใช้ทนครับ ยิ่งซักแล้วไม่ต้องรีดด้วยสะบัดสะบัดหน่อยก็ผ้าเรียบแล้วครับนะครับ ช่วงแขนเดี๋ยวดูตะเข็บด้านในนะครับ งานเย็บตัดเย็บนะครับ ดูลักษณะการตัดเย็บนะครับ เย็บตะเข็บเก็บงานเนี้ยบครับ บ้านเราอากาศไม่ร้อนก็ชื้นเหนียวตัวนะครับ ใส่แบบนี้สบายครับ ลมผ่านง่ายครับ เปียกก็แห้งเร็วครับ ไม่เหนียวตัวด้วย ใส่สบายตัวครับ โอเคครับ ถ้าอยากเห็นมุมไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ